ตอนนี้เวลาหกโมง เพิ่งถึงปั๊มปตทเนินมะปราง เรากินข้าวเช้ากันครับที่เนินมะปราง
เราเดินทางมุ่งหน้าสู่อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก จุดมุ่งหมายของเราคือ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง หลังจากทำการลงทะเบียนกับทางเจ้าหน้าที่ของอุทยานเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้จัดเตรียมสิ่งของสัมภาระส่วนตัวขึ้นรถยนต์เพื่อเข้าสู่เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ ซึ่งอยู่ห่างจากหน่วยทำการ เจ็ด กิโลเมตร โดยทางรถยนต์จะเป็นของชาวบ้านที่เอามาอำนวยความสะดวก โดยอัตราค่าบริการคันละ หนึ่งพันสามร้อย บาท เป้าหมายของเราวันนี้มีระยะทางอยู่ที่ เก้าจุดห้า กิโลเมตร มีทั้งทางลาบ ทางชัน ขึ้นลงตามปกติของสันภูเขา โดยจะผ่านลานหินลาด เนินทดลอง เนินลองใจ และเนินป่าซอง สามเนินที่ขึ้นไม่ยาก และหลังจากนั้นก็จะไต่ระดับความชันขึ้นไปเรื่อยๆ จนไปถึงเนินป่าซางที่ชันที่สุด และเมื่อผ่านด่านประลองจิตใจมาแล้ว ยังต้องผ่านลานดูใจ และจุดชมวิว หนึ่ง และ สอง จนไปถึงลานสน รวมระยะเวลาราวๆ สี่ถึงห้า ชั่วโมงไงครับ ไงพี่
เหนื่อย ตอนนี้อยู่ที่ โนนสน หรือว่า สลสิบสอง โอ้ทุ่งทุ่งแสลงหลวง ครึ่งทางละ เหลืออีกสี่กิโล ครับ มันคุ้มค่านะสี่ชั่วสี่ห้าชั่วโมงที่เดินขึ้นมา โนนสน ทุ่งแสลงหลวง สลสิบสอง อ้าย พอแล้ววันนี้พอแล้ว
หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง เดินเท้าขึ้นมา ระยะเวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมง เราก็มาถึงลานสน ต่างคนต่างตั้งแคมป์ จัดที่หลับที่นอนของตัวเองให้เรียบร้อย ที่นี่สามารถกางเต็นท์ได้ หรือจะผูกเปลใต้ต้นสน ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคน
อ่ะปลอบใจกินไปผักเยอะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ทุ่งเนินสนโนนสน
โอ้พี่ยังยังแลอยู่เลยเนี่ย แลอะไรสุกแล้ว เอาไป พอแล้วมันแล้วได้เลย สุกแล้ว
ตามค่ะ
ได้สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้ว
น็อตค่ะ ฝน
มากับปุ้ยแล้วก็มากับเจ
นี่เรากำลังกินเมนูบ้านบ้านมากเลย ไม่เคยมากินทริปอะไรที่ทำแบบง่ายขนาดนี้
ต้องเผาต้องเผาว่าทุกคน
ชาบูโอ้ใช่ แล้วมันทำเยอะมันทำเยอะให้ผมอ่ะ
ต้องเผาว่าทุกคนโดนชวนมายังไง
ทำเยอะให้ผมอ่ะตอนผมถ่ายโกโปรอย่างเงี้ยก็อย่างเงี้ย
อันนี้
ตอนแรกผมวาง
หน่อยอ่ะ
ไม่ออกจากบ้านมันเหี้ย
ก่อนเจอร้านวูดสต็อกบ่อยตอนอยู่เชียงใหม่
ค่ำคืนที่มีแต่แสงกองไฟและแสงไฟจากแคมป์กองกลางประกอบกับเสียงสัตว์แมลงชนิดต่างๆกับอากาศที่
พี่อาร์ตพี่อาร์ตผมหิว โอเคเว้ย ต้มต้มอะไรต้มหมี่ ต้มหมี่ให้มันกิน
เชียงใหม่ก็มีเด็ก
เริ่มเย็นลง
คุยบูบอย
ก็เป็นเวลาของคนแปลกหน้าของเหล่าผู้มาเยือนเช่นพวกเราที่ได้พูดคุย
มองนะ ตัด คือเราจะผัดหมูแดง
ตอนหลัง
ผ่อนคลาย
ตอนหลังมีเรื่อง
ตามประสานักเดินทาง
แต่มึงมีทั้งบูบอยใส่ทำสเปลอะไรล่ะกูด่ามันมันนั้นด่า
ตอนหลังมีปัญหากับเด็กมชเด็กวิจิตรก็เลยไม่กล้าเข้าเชียงใหม่
ซึ่งพวกเราก็ไม่ลืมมารยาทของนักเดินทาง มารยาทของผู้ไปเยือนที่จะสร้างสิ่งสังเคราะห์ต่างๆให้น้อยที่สุด ให้เจ้าของบ้านได้อยู่ในวิถีของเขา มากที่สุด และหลังจากแสงไฟดับลง ก็เป็นเวลาพักผ่อนของพวกเรา เพื่อจะตื่นมาชมความงามในเช้าวันใหม่
การปล่อยจบด้วย
ยามเช้า เมื่อแสงสีทองของดวงอาทิตย์สาดพ้นก้อนเมฆ ทุ่งดอกเหลืองพิสมร ดอกม่วงดุสิตา และดอกไม้ป่านานาพันธุ์ ได้ออกมาชูคอต้อนรับแสงของวันใหม่ จนเต็มลานหิน สุดสายตาจากลานหิน เป็นแนวต้นสนและป่าทึบ ท่ามกลางป่าที่ปกคลุมด้วยหมอกสีควันบุหรี่ บางจุดที่สะท้อนกับแสงแดด ก็จะเป็นสีทองลอยละล่องตามลมเป็นสายไป สวยงาม เมื่อคุณอยู่บนทุ่งโนนสน คุณจะมีความสุขกับสิ่งเล็กๆ อย่างดอกไม้ หรือแม้กระทั่งดอกหญ้า คุณไม่ต้องกังวลว่าจะมีคนโทรตาม เพราะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ และคุณจะมีชีวิตแบบไม่ต้องมองเข็มนาฬิกา เพราะดวงอาทิตย์จะบอกเวลาให้คุณเอง ทุ่งโนนสนคืออีกโลก และคุณจะเป็นคนอีกคนหนึ่ง เมื่ออยู่ที่นี่ สุดท้ายแล้ว เราก็เป็นแค่ผู้มาเยือนเพื่อขึ้นมาชมความงามของแต่ละที่ สิ่งที่ได้กลับไปคือภาพถ่ายและความทรงจำดีๆ ปล่อยให้เจ้าของบ้านได้มีวิถีของเขาต่อไป